ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจจะอุดหนุนสินค้าทางร้านแอดมินโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ก็จะมีปลาแห้งทะเลน้ำเด้อจ้าเด้อจะมี หลายอย่างนะจ้ะเนาะ จะเป็นปลาหมึก ปลาวาฬ เป็นปลาแห้งเด้อจ้าเด้อท่านใดสนใจ โทรเข้ามาสั่งได้เลยแพ็คละยี่สิบห้าบาทเด้อจ้าเด้อ กุนเชียงหมูเนาะจ้าเนาะสำหรับครีมสบู่ก็มีคือเก่าเนาะจ้าเนาะ สำหรับครีมสบู่ก็มีคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ครีมชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับสบู่แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะสนใจสินค้าตัวใดโทรเข้ามาสอบถาม ได้เลยเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า เป็นยังไงกันเนาะท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ออกไปแล้วนะจ๊ะเนาะ ผลฮานอยเมื่อวานนี้ออก ไปแล้วเด่นร่องมากครบเด้อจ้ะเด้อ หกกับเจ็ด วิ่งรูดมาทั้งสามรอบนะจ๊ะเนาะสำหรับเมื่อวานนี้แต่ว่า แอดมินหนูหน่อยเจาะบอเข่าเลยเด้อจ้ะเด้อเจาะไม่เข้าเลยนะคะ ไปเข้าในตารางหมดเลยนะจ๊ะเนาะ ทั้งหกหนึ่งทั้งเจ็ดหนึ่ง สำหรับท่านใดที่จับเลขในตารางเป็น จับเก่ง ท่านผู้ชมจับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อ สำหรับเลขวิ่งเฮานี่ก็ยังบ่พลาดเนาะจ้ะเนาะ เข่าแทบสู่มือเด้อจ้าเด้อ เลขเด่นเลขรองสายวิ่งสายลูดนี่เนาะจ้ะเนาะ วิ่งก็ได้ตังลูดก็ได้ตังเด้อจ้าเด้อรวมสามฮานอยนะคะ รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี วิ่งนี่ไปได้ ถึงสามรอบเนาะจ้ะเนาะรูดก็ไปได้ถึงสามรอบแต่ว่า ได้แล้วแอดมินอยากให้หยุดเด้อจ้าเด้อได้แล้วหยุดนะคะบางมือก็บ่ได้มาถึงสามรอบเด้อจ้าเด้อเลขวิ่งเลขรูด สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ เจ็ดแปดสองสามศูนย์หนึ่งนะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นเจ็ดรองแปดนะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะ สำหรับท่านใดที่จับเป็นแล้วเลขในตารางจับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อ รวมสามฮานอยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทุกคลิปแอดมินก็จะบอกไว้ตลอดเด้อจ้าเด้อ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ